ข่าวด่วนครับทุกคน สรรชัยทอล์กเผยนะครับ ซีนที่ชื่นชอบที่สุดในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง คือโชว์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านนะครับสรรชัยทอล์กแฟนเพจเนี่ยก็ได้ออกมาครับเขียนข้อความครับทุกคนกับซีนที่ประทับใจที่สุดครับ โดยเขียนข้อความครับที่บอกว่าสุดยอดกราฟิกงานระดับประเทศส่งโชว์มากแฮชแท็กสาวน้อยเพชรบ้านแพง ประทับใจซีนนี้ที่สุดนะครับ กราบทีมกราฟิกมากนั่นเองครับทุกคน เรียกได้ว่าโอ้โหทุกคนครับ ทุกวันนี้ต้องให้จริงๆนะครับสำหรับกราฟิกครับทุกคนยิ่งเป็นในช่วงที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปรากฏตัวนะครับ ตอนนี้มีโมเมนต์แบบเป็นปีกผีเสื้อออกมาด้วย ปรบมือให้กราฟิกจริงๆครับนะอย่างทางด้านสรรชัยทอล์กเขาออกมาพูดนะครับว่าซีนนี้ภาพรวมนะครับทุกคนแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยองค์รวมครับทุกคนทำให้ส่งโชว์แบบสุดๆนะครับทุกคนคือด้านหลังเนี่ยก็เป็นรูปดอกไม้สีทองดำครับทุกคนแล้วก็ชุดแดนเซอร์เนี่ยที่ปรากฏออกมานะครับเป็นสีชมพูขาวครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนองค์รวมนะครับมันทำให้ส่งโชว์จริงๆอันนี้เห็นด้วยมากๆเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือพื้นหลังเนี่ยไม่ได้โดดเด่นมากเท่ากับเขาเรียกว่าอะไรชุดแดนเซอร์แล้วก็สิ่งที่เขานำเสนอออกมานั่นเองครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้เพิ่มเป็นปีกผีเสื้อให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในโชว์ด้วยครับทุกคนอลังการมากเลยนะครับแล้วก็เมื่อคืนนี้ถ้าใครได้ดูในไลฟ์กลุ่มปิดครับทุกคนจะได้เห็นอุ๋งอิ๋งเนี่ยออกมาพร้อมกับปีกผีเสื้อน่ารักน่ารักนั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าโชว์นี้เนี่ยสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับทางด้านสรรชัยทอล์กเนี่ยที่เขาออกมาพูดนั่นเองครับหากพูดถึงครับทุกคนหมอลำแฟนคลับ .com นะครับถ้าหลายคนได้ติดตามเนาะก็จะเป็นกลุ่มนะครับที่วิพากษ์วิจารณ์นะครับในเรื่องราวของหมอลำครับทุกคนแทบจะทุกวงกันเลยทีเดียวครับแต่ปีนี้ feedback ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยดีมากๆเลยนะครับเมื่อก่อนถ้ายังจำกันได้อันนี้ขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นกลุ่มแต่อันนี้ไม่ได้ว่าทางด้าน เจ้าของกลุ่มนะครับแต่ว่าคือเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างวิพากษ์วิจารณ์หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยในค่อนข้างที่จะไปในทิศทางลบในสมัยก่อนนะทุกคนถ้าใครยังจำได้ตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออกมาเนี่ยน้องก็โดนดราม่าจากกลุ่มนี้แหละใช่ไหมครับทุกคนแต่อุ๋งอิ๋งครับทุกคนแล้วก็พ่อโจเนี่ยครับทุกคนพิสูจน์ด้วยฝีมือของตัวเองจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการบริหารของบอสโจยมนินทร์ครับหรือแม้กระทั่งการพัฒนาของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนน้องเป็นคนที่คิดว่าตัวเองไม่ได้แข่งกับใครแล้วก็ไม่ได้แบบว่าสนใจดราม่ามากน้องพยายามแบบสู้กับตัวเองแข่งกับตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองฝีมือตัวเองเนี่ยอยู่ตลอดเวลาครับจนแม้กระทั่งพี่สรรชัยเนี่ยไปเจอน้องอยู่ด้านหลังเวทีน้องยังถามพ่อโจเลยบอกว่าผู้ใดพ่อผู้ใดพ่อนะครับคือน้องไม่ทราบจริงๆตอนแรกอ่ะเราคิดว่าเอ๊ะอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะรู้จักไหมนะพี่สรรชัยเจ้าของเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแอดมินกลุ่มหมอลำแฟนคลับ .com ซึ่งตอนนั้นกลุ่มนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโดนดราม่าเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ครับทุกคนน้องก็เลือกที่จะไม่เสพเพราะว่าหนึ่งเลยน้องรู้สึกว่าเสพไปแล้วก็บั่นทอนจิตใจใช่ไหมครับก็เลยพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องและบอสโจยมนินเองเนี่ยก็พัฒนาวงอย่างต่อเนื่องให้เป็นที่ยอมรับและปัจจุบันนี้นะครับเราต้องขอชื่นชมนะเขาก็เป็นคนที่วิจารณ์หมอลำตรงไปตรงมาเหมือนกันนะครับแล้วก็พอวิจารณ์ปุ๊บเนี่ยหมอลำก็จะไปปรับแล้วก็แก้ไขนะครับแล้วก็ปีนี้ ชื่นชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบเยอะมากๆเลยจนอุ้มรู้สึกว่าโอ้โหแปลว่าปีนี้นะครับบอสโจน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยคือเขาพัฒนาแล้วก็เขาตอบโจทย์อะทำแบบว่าให้ไม่มีคอรหาทำให้มีคอรหาน้อยที่สุดกับการพัฒนาวงหมอลำครับทุกคนอ่ะก็จะมีบาง feedback แหละที่บอกว่าหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยความเป็นหมอลำหายไปหรือเปล่ากับในเรื่องของเวทีใช่ไหมครับโอ้โหทุกคนเวทีเนี่ยอย่างที่บอกว่ากราฟิกเนี่ยทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นรูปอะไรก็ได้เห็นไหมครับเหมือนที่พี่สัญชัยก็ออกมาพูดนะเนี่ยว่ากราฟิกเนี่ยทุกอย่างดูดีหมดเป็นลายไทยก็ได้เป็นดอกไม้สีทองเป็นอะไรก็ได้หมดครับทุกคนที่อยากจะให้เป็นและตอนนี้ครับทุกคนก็ถือว่าเป็นที่ยอมรับมากๆกับเวทีแสงสีเสียงนะครับของบอสโจโยมนินครับทุกคนการว่าคำว่าหมอลำเนี่ยหมดไปจากเวทีต้องมาดูเองนะครับต้องมาสัมผัสด้วยตาว่าหมอลำทุกวันนี้ยังอยู่ไหมบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ครบรำเรื่องต่อกรนะครับลำเพลินขนานแท้นะครับทุกคนหรือแม้กระทั่ง โชว์ต่างๆครับทุกคนที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมทุกสิ่งทุกอย่างรวมกันหมดแล้วในสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โห คุ้มมากๆนะครับอุ้มอิมมองว่าคุ้มมากๆกันเลยทีเดียวครับทุกคนกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงในการที่จะเข้าไปรับชมนะครับอย่างที่บอกว่าการเข้าไปชม หมอลำเนี่ยครับทุกคนในแต่ละครั้งเนี่ยบัตร100กว่าบางที200เนี่ยคุ้มนะคุ้มมากกับการที่เราแบบไปดูโชว์ต่างประเทศนะครับทุกคนเราเสียเป็นพันนะครับเราได้ดูเวลาแบบไม่ได้เท่าแบบว่าหมอลำด้วยซ้ำอ่ะนะทุกคนเราได้ดูแบบนิดๆหน่อยๆอ่ะทุกคนกับเงินพันกว่าบาทแต่เนี่ย100 ถึง 200เนี่ยเราเข้าไปชมหมอลำครับทุกคนได้ชมวัฒนธรรมฉากแสงสีเสียงโอ้โหทุกคนโคตรจะคุ้มเลยนะนี่มองว่าเป็นกำไรให้กับลูกค้าเป็นกำไรให้กับแฟนหมอลำแบบสุดๆนะครับสำหรับวงการหมอลำทุกวันนี้จริงๆครับทุกคนวันนี้ก็ขอบคุณนะครับไปยังทางด้านพี่สัญชัยทอล์กด้วยกันแล้วกันนะครับ ที่ ได้ออกมานะครับชื่นชมเนาะโชว์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนแล้วก็เมื่อคืนนี้เนี่ยถ้าใครได้ดูในไลฟ์กลุ่มปิดนะครับโอ้โห พลังเสียงของอุ๋งอิ๋งคือมาเต็มแบบสุดๆนะครับทุกคนคือขอชื่นชมจริงๆแล้วก็โชว์ต่างๆคือมันแบบละมุนไปหมดเลยอะนะครับเนาะสำหรับโชว์ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคน โชว์ละมุนแล้วก็แบบแดนเซอร์อะไรต่างๆก็คือแบบนะเข้ากันกับฉากมากๆคือมันรู้สึกว่ามันเป็นซีนที่สุดยอดจริงๆอ่ะเหมือนที่พี่สัญชัยเขาพูดนี่แหละครับทุกคนในเรื่องของกราฟิกอะไรต่างๆครับและตอนนี้ยิ่งมีปีกผีเสื้อออกมาโบยบินนะครับทุกคนก็ถือว่าโอ้โห อลังการมากแล้วก็เป็นช็อตที่แบบเวลาที่กล้องจับไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหมันพอดีพอเหมาะเจาะเลยอ่ะอุ๋งอิ๋งก็เหมือนเป็นนางฟ้าน้อยของ FC แฟนคลับทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมครับพอเวลากราฟิกทำให้กับน้องเนี่ยโอ้โหก็ออกมาสวยงามโดดเด่นมากๆเลยนะครับอ่ะพี่สัญชัยเขาก็ได้มีการออกมาโพสต์นะครับเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เลยนะครับบอกว่าประทับใจซีนนี้ที่สุดกราบทีมกราฟิกมาก เป็นซีนของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยนะครับทุกคนแล้วก็มีอีกหลากหลายซีนที่อุ้มอิ้มชอบมากๆเลยนะอย่างซีน DNA ของบอสโจยมนินทร์ครับ ซีน DNA ของพ่อโจก็คือสุดปังมากเลย นะครับ ซีนพ่อโจคือสุดปังมากนะครับ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็ช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจได้แล้วก็วันนี้นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ที่ตลาดนัดเสรีนะครับใครที่อยู่ใกล้ก็อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจใครที่เคยซื้อบัตรไว้แล้ววันนั้นฝนตกเนาะพ่อโจวันนี้คือเขาแบบว่าไปอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อที่จะทดแทนนะครับวันนี้ฝนดูแล้วฝนไม่ตกแน่นอนครับวันนี้อากาศแบบปลอดโปร่งมากๆนะครับนะแต่ก็ต้องรอตอนเย็นนะครับทุกคนแต่เชื่อว่าไม่ตกแน่นอนแหละวันนี้ดูจากพยากรณ์อากาศแล้วนะครับเขาบอกว่าวันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งสดใสนะครับสำหรับวันนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่อิ่มข่าวกระแสด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ขอบคุณทางด้านเพจสัญชัยทอล์กที่ออกมาพูดถึงอุ๋งอิ๋งนะคะ